Fighter,
ต้อนรับคุณผู้ชม เข้าสู่เด็ดมวยเดือดครับวันนี้มาในรูปแบบของ
twenty-two years of age, standing one hundred seventy-eight
ซัดกันแหลกครับ
centimeters tall with a fight record of eighteen fights,
แค่ฟังชื่อก็รู้ครับว่า วันนี้แหลกกันแน่นอนครับ
twelve wins, representing Iran. Give it up for Payman Sofakari.
คู่แรกครับไปชมการชกในพิกัด ห้าสิบห้า กิโลกรัม นักมวยจากประเทศอิหร่านครับเพมันโซฟาการี
นักมวยหนุ่มสูงยาวเข่าดีท่านนี้นะครับ อายุ ยี่สิบสองปีจากประเทศอิหร่าน
สูงยาวเข่าดีครับ คือนิยามของนักมวยคนนี้ครับวัยยี่สิบสองปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตร
คือเพมานโซฟาคารี
ในทีมงานของ เค วัน มวยไทยยิม
และนักคู่ต่อสู้ของเขาครับมุมแดงจากประเทศไทยครับอายุ ยี่สิบ ปีครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรครับคนนี้ชกมาแล้วถึง สี่สิบ ไฟครับชนะ สามสิบสอง ทั้งทุกท่านพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้รุ่งฤทธิ์ ส.วิเศษกิจ from Thailand ลูกครึ่งหนุ่มไทยกัมพูชาท่านนี้นะครับ
เอาละครับ เลือดผสมครับรุ่งฤทธิ์กับ
เท้าเข่าศอกครบเครื่องเลยทีเดียวครับสำหรับรุ่งฤทธิ์ ส.วิเศษกิจ from Thailand
<laughs> ก้าวข้ามเชือกทำท่าสะดุดครับ อ่ะไม่เป็นไรครับสะดุดเชือกไม่เป็นไรอย่าไปสะดุดแข้งสะดุดเข่าครับรุ่งฤทธิ์สวิเศษกิจ
กรรมการบนเวทีครับคุณประภัยประเทศ
หน้าที่ของอาจารย์ประภัยประเทศครับลูกศิษย์ของผู้พันแมนนะครับ เทียบสัดส่วนกันหน่อยครับยี่สิบกับยี่สิบสองครับหนึ่งร้อยหกสิบห้ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดโอ้โห ส่วนสูงนี่มันต่างกันเยอะเหลือเกินครับ อ่ะแต่ดูครับ จั่วหัวว่าซัดกันแหลกเดี๋ยวซัดกันมันขนาดไหนครับตามไปเชียร์ครับ
โอ้ได้ลอยพอสมควรเลยครับเพแมนครับ
โอ้โห ว้าจะตวัดสองชั้นเลยครับแข้งของรุ่งฤทธิ์
รูปร่างเล็กแต่ว่าใจสู้ครับ
กระดูกทั้งแท่งครับคุณมรุต เพแมนนี่กระดูกทั้งแท่งเลยครับดูครับ
โอ้โหดูชวัดเฉวียนเวียนไปเวียนมา
โอ้แล้วดูครับแล้วดูครับแล้วรัวครับโอ้โห กะไม่ให้คู่ต่อสู้ได้หายใจเลยครับรัวๆแม่ดูท่าดูท่ายกขานี่ครับ
โอ้โห หลุดเจอสิครับ หัวใจใหญ่กว่าตัวเลยครับทางด้านของรุ่งฤทธิ์ ส.วิเศษกิจครับ ตัวเล็กแต่ว่าคิดการใหญ่ครับคิดบวกเลยครับ
แม่ เขาบอกว่าตัวใหญ่คิดการใหญ่ต้องใจต้องนิ่งครับจริงหรือเปล่า เพแมนนี่มาแบบรัวๆนะครับเดี๋ยวดูครับ ทีเดียวนี้ไม่ออกครับ ออกยิ่งกว่าปืนกลอีกครับ
วงในไม่มีอะไรครับ กรรมการแยกออกมา ซ้ายกับขวานะครับซ้ายเป็นของทางด้านรุ่งฤทธิ์ครับ ขวาเป็นของเพแมน
โอ้ยสายเข้าครับรุ่งฤทธิ์ แม่แต่ว่าลูกจู่โจมลูกตะลุมบอลนี่น่ากลัวครับเพแมน
เพแมนนี่ตอนนั้นอยู่กับเควันมวยไทยยิมครับ
มา ซ้ายเอาครับ กล้าออกก็กล้าเตะกล้าโดนแล้วครับ เพแมนรับแล้วก็จ่ายอ้าวกวาด
เป็นลูกครึ่งไทยกัมพูชานะครับ รุ่งฤทธิ์ ส.วิเศษกิจ พยัคฆ์สองแผ่นดินครับ
เอาครับ โอ้ยซ้ายแต่ละดอกเอาครับเดินมาให้เตะก็ต้องเตะครับมีหน้าที่เตะเอา
อ้าวฝันครับ
นี่ครับ นี่ครับที่เรียกว่าซัดกันแหลกก็แบบนี้แหละครับ แม่แกรัวๆจริงๆครับเพรแมน ดูด้านข้างครับแม่ยังก็ไม้กระดานครับ ผอมบางมีแต่กระดูกนะครับ
แต่แบบนี้นะครับของดีนะครับอาวุธหนักอาวุธแรงนะครับโอ้โหตัดลำตัวไปหมัดนึงครับ ถึงกับต้องพังงะออกเลยครับรุ่งฤทธิ์
แม่ถ้าเป็นปลาแห้งกับปลากุเลาชั้นดีเลยครับเพรแมน โอ้โหหุ่นนี่ไม่ใช่นักมวยเลยครับดูครับแขนเรียวขาเรียวแล้วดูด้านข้างครับแม่ ถ้าเป็นชาวบ้านก็เอาไปทำเป็นไม้ฝาบ้านได้เลยครับ ออกได้ไหม ซ้ายหลุดหลุดอย่าหลุดบ่อยอย่าหลุดบ่อยครับซ้ายของรุ่งฤทธิ์
หลุด โอ้เล็กกว่าหลุดบ่อยนี่มีสิทธิ์โดนครับ แล้วดูครับแหม่ใหญ่ยาวตะลุมบอลซะด้วยครับไม่ใช่ใหญ่ยาวฝีมือครับ ไม่ถึงครับโอ้โหหมัดขวายาวๆมีแข้งซ้ายอีก โอ้โหซัดกันแหลกเลยครับยกแรกครับ
น่ากลัวมากครับอาวุธรัวๆจริงๆครับ
ดูภาพช้าครับ
โอ้โหตบซ้ายจิ้มขวานี่เตะเฉียวหน้าครับแล้วโดนกำปั้นรัวแล้วครับ โอ้หกเจ็ดแปดหมัดครับมาทีเดียว หนึ่ง สองกวาดเทลงไป หลุดครับ โดนลำตัวขึ้นหน้าครับ หลุดอีกแล้วครับนี่ครับ แม่จั่วลมบ่อยๆนี่ความมั่นใจมันจะหายครับ
และที่สำคัญโดนอาวุธคู่ต่อสู้ด้วยนะครับ ไปดูกันต่อครับยกสองครับซัดกันแหลกกับเด็ดมวยเดือดวันนี้
อ่ะเล็งขอบกางเกงอย่างเดียวครับ
เจอหมัดซ้ายนะครับกระเด็นไปแล้วครับ รุ่งฤทธิ์ โอ้โหยิงต่อยิงมั่นใจครับมาแล้วครับ หมัดหนึ่งสอง
แม่แล้วสไตล์แม่จะเททิ้งไม่ได้ไม่ได้ครับหยุดครับปล่อยมือ
โอ้ดูแกคึกคักจริงๆครับ แหมต้องบอกว่าร้อนวิชาแล้วครับอยากจะโชว์นะครับเพแมน
สเต็ปเท้านี่ไวมากนะครับ แม่เต้นจึกจักจึกจักจึกจักครับคู่ต่อสู้ไปดู ดูปลายเท้านี่งงหมดนะครับ
ขยับเร็วขึ้นครับเพแมน วนออกไป โอ้โหวางซ้ายสวยครับรุ่งฤทธิ์ แต่ต้องมาบ่อยๆครับ โอ้เพแมนนี่ออกอาวุธเร็วจริงๆครับ ฮุกซ้ายไม่โดน
อืมเป็นนักมวยที่ footwork ดีมาก speed เร็วโอ้เอาทุกอย่างจริงๆครับเอาทุกอย่างนะครับ ก้มไปกันฤาษีบทยาเลยครับแม่ นี่ครับไปเตะสูงครับโอ้
โอ้ ยไปเลยครับ
ย แม่บรรยายแบบกวนๆก็เต็มตีนเตี่ยเลยครับเต็มกกหูครับมึนแทบเลยครับ เรียบร้อยครับโอ้โห speed ต้นดีมากๆครับเพรแมน โอ้โหไขวานขึ้นไปรับครับไม่ไหวครับเต็มจริงๆครับ หูดับตับไหมครับแบบนี้ดังป๊อกเลยครับ
โอ้จังหวะดึงตัวออกเลยนะครับ รุ่งฤทธิ์สอวิเศษกิจ
แม่มึน มึนจริงๆครับแบบนี้ครับเหมือนกับไม่ได้ตั้งใจนะครับ ไม่ได้เกรงครับ
นี่ครับดูภาพช้าครับ
ดูครับจังหวะตามไปนะครับโอ้โห แม่ถ้าเป็นบทเพลงลูกทุ่งโดนแบบนี้ก็ลาแล้วแก้วตาแล้วครับดูครับ หนึ่งสองตามชาร์จกันไปซ้ายเหวี่ยงไปพอดีครับ โอ้โหกองตรงหน้าหมายเลขแปดตรงนั้นแหละครับนี่ครับหูดับตับไหมครับ โอ้ดูชาวต่างชาติด้านหลังอ้าปากบอเลยครับ โอ้ my god
ไม่มี นักมวยคนใดแตกนะฮะ เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมรีไวไม่ได้แจกแต่ที่แน่นอนครับ ผู้ที่ได้รับชัยชนะคือ The Blue Corner
และเป็นนักมวยจากอิหร่านครับเพแมนโซฟาการีครับเตะก้านคอน็อกรุ่งฤทธิ์สอวิเศษกิจไปได้ในยกที่สอง